แล้วมาร่วมชม
สวัสดีครับวันนี้ก็
งาน ประเพณีอันงดงามนี้
พามาที่งาน
ในวันนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นวันงานเช้า
เทศกาลผีตาโขนนะครับ
พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายก็ยังมา
ตอนนี้อยู่ที่ถนนคนเดินนะครับ
อย่างอุ่นหนาฝาคั่งนะครับเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดงาน
อยากให้ดูบรรยากาศนะครับ คนเยอะมาก
เป็นกำลังใจให้กับ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนักแสดงทุกคนและก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนที่เป็นคนไทย
นะครับ บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้นะครับ
นะครับที่จะได้เห็นวัฒนธรรมประเพณีอันงดงามเช่นนี้ งานนี้ต้องเป็นงานดีแน่นอนครับ ไม่งั้นคงไม่ยอมใส่ชุดนี้หรอกครับ นะครับ ต้องเป็นงานที่มีความศักดิ์สิทธิ์ใครเขาบอกว่าใครใส่ชุดผีตาโขนนะครับก็จะได้บุญได้กุศลมีความเป็นมงคลเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ผมจึงมีความยินดีอย่างยิ่งที่จะใส่ชุดเช่นนี้มาร่วมงานกับพ่อแม่พี่น้องเป็นการเจือสมกันเป็นไม่มีช่องว่างระหว่างผู้มาเยือนและเจ้าของสถานที่นะครับฝ่ายเหย้าฝ่ายเยือน
เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับผม
มีไม่มีอะไรมาแบ่งแยกความรักความผูกพันของเราได้นะครับ ท้ายที่สุดนี้ผมก็ขอ
ก็ใครมาก็สามารถถ่ายเดินถ่ายรูปกับผีได้นะครับ
อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ของ พวกเราทุกคนพระบารมี อันยิ่งใหญ่ไพศาลขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจงได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ตลอดจนครอบครัวมิตรสหาย จงมีแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพแข็งแรง มีความร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการครับขอบพระคุณมากนะครับโชคดีทุกคนครับสวัสดีครับ
งานกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับผม
เลยค่ะ
เดี๋ยวก็จะมีการเดินแห่
ขอบพระคุณครับท่านประธานนายกเทศมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นอย่างสูงครับท่านประธานในพิธีของเราครับ
นะครับ จากที่ว่าการอำเภอนะครับไปที่วัดนะครับผม
เอาละครับต่อจากนี้ไปครับกระผมจะนำพาทุกท่านเข้าสู่ช่วงของพิธีการเปิดงานอย่างเป็นทางการ ซึ่งทุกท่านณที่นี้ครับจะได้ร่วมกันหรือว่าร่วมเปิดงานไปพร้อมๆกันนั่นเองนะครับ ตอนนี้ พิธีเปิดงานของเราโพเดียมด้านหน้าพร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกระผมขอเรียนเชิญครับท่านประธานในพิธีของเราประจำจุดในพิธีการเปิดงานด้านหน้าครับซึ่งท่านประธานในพิธีของเราได้ทำการกดปุ่มและเราจะมีสัญลักษณ์ของการจัดงานในครั้งนี้ขึ้นนั่นเองนะครับ
เดี๋ยวเราก็จะไปหาที่นั่งรอกันก่อนนะครับผม
โดยที่กระผมจะขออนุญาตเชิญชวนทุกๆท่านในที่นี้นะครับ นับเขาดาวถอยหลังพร้อมๆกันครับ เริ่มจาก 5 4 3 2 1 ครับ
พิธีเริ่มเปิดแล้วขึ้นแล้วนะครับ
ขอต้อนรับท่านเข้าสู่งานประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขนประจำปี 2561 อย่างเป็นทางการครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งด้วยครับ
นี่ก็เป็นการจัดงานครั้งยิ่งใหญ่นะคะ
ตัวผีตาโขนใหญ่สองตัว
มีควายตู้
ควายตู้